A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 0819205353 หรือ 0989655964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เราจะพามาทานบะหมี่เจ้าดังย่านลาดพร้าว ที่ร้านนี้เลยค่ะ ลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดา ร้านลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดา ตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว 80 แยก 26 หน้าหมู่บ้านซิตี้ทาวน์โฮม โดยที่ร้านนั้นเปิดขายมานานแล้วกว่า 20 ปี เริ่มต้นจากขายแบบรถพ่วงข้าง ขับขายไปเรื่อยๆปัจจุบันคุณเพชรลูกชายของลุงไก่ เขามาช่วยสานต่อความอร่อย เริ่มต้นที่เส้นบะหมี่ของทางร้าน ก็จะสั่งทำพิเศษ ส่วนหมูแดงก็ย่างในเตาถ่าน และย่างใหม่ทุกวัน ในส่วนของเกี๊ยวนั้น ก็จะใส่แปะก๊วยเข้าไป เพื่อเพิ่มความมัน ส่วนน้ำซุป จะปรุงด้วยเครื่องยาจีนนอกจากนี้ที่ร้านยังมีอีกหลากหลายเมนูให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นซุปมาแต่ ก็คือราดหน้าแบบไม่ใส่เส้นและใส่ไข่เพิ่มเข้าไป ขนมจูบก็คือขนมจีบที่ทำให้แบนและวางนอนมา กระเพาะปลา โกยซีหมี่ สลัดเกี๊ยว และบะหมี่ฮ่องเต้ ปัจจุบันร้านลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดามีถึง 3 สาขา คือสาขาลาดพร้าว โบเบ และฟู้ดคอร์ทโรงพยาบาลหัวเฉียว ร้านลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดา สาขาลาดพร้าว เปิดขายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาจนถึง 1 นาฬิกาเลยทีเดียวค่ะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 096-816-5566 หรือ 096-972-4614 อย่าลืมนะคะ นึกถึงบะหมี่เกี๊ยว ต้องร้านลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดา รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm